สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายสถานนี้กันสถานที่นี้กันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาประกาศผลกิจกรรมกันนะคะ ก็มาดูรางวัลที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะรางวัลที่หนึ่ง นี่นะนุ่มมาก แล้วก็แถมแหวนให้นี่นะคะ ก็ต่อไป รางวัลที่สองนะคะ เอื้อจับไม่ถึง เอื้อเอื้อเอื้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอื้อ นี่จับได้แล้ว นี่นะคะ รางวัลที่สองแถม แหวนให้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะสลับกันนะแบบนี้นิดนึงนะคะ ก็ โอเคนะคะ ก็มาดูคนที่ได้กันนะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้เป็นเนยนะคะ เนยได้นะคะ มาอย่าลืมมารายงานตัวที่ ID Line JANENENOII ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะตัดสิทธิ์เลยนะ แอแอเลยนะคะแอแอเลยนะ แล้วก็รางวัลที่สองนะคะ น้องตังได้นะคะ มารายงานตัวที่ ID Line JANENENOII ให้เราด้วยนะคะ ก็ ถ้าไม่มารายงานตัวนะคะ ก็จะ ตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ ตัดสิทธิ์เลยนะจ๊ะ ก็ รายงานตัวแล้วก็ส่งที่อยู่มาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีบจัดส่งไปให้เลยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรไปนะคะ เพราะว่ายังมีแจกอีกนะคะ แจกแจกเลยนะคะ เพราะว่าซูชิที่เราสั่งยังไม่มานะคะ สั่งแต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้ก็ต้อง ขอประทานอภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าคือของแท้อะคือมันเกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้คือแบบ คือเขาโกงอ่ะ ไม่ใช่ร้าน Pony Sushi Shop นะ คือร้าน Pony Sushi Shop เราเลิกสั่งไปแล้วใช่ป่ะล่ะ ทีนี้เราก็ไปสั่งร้านไหนนี่แหละจำไม่ได้ คือแบบ คือเขาโกงเราอ่ะ คือแบบ โอนเงินไปให้แล้วนะตั้งเกือบ10,000เกือบหมื่นเลยอะ ประมาณ คืออันนี้10รางวัลก็ประมาณ10ชิ้นมั้ง แต่ว่ามันจะมี อยู่3-4รางวัลนี่แหละที่จะเป็นของปลอม แล้วก็จะเป็นของแท้ นอกนั้นก็จะเป็นของแท้เลยอีก6รางวัล คือแบบเสียไปประมาณ เกือบ8,000น่ะ เกือบ9,000เลยแหละนะ คือแบบ เราก็เลยต้องสั่งของปลอมดีกว่านะคะ เพราะว่าร้านนี้เราเคยสั่งแล้วนะ เราเคยสั่งมาแล้วนะคะ ร้านนี้ไว้ใจได้ชัวร์นะคะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่า dislike กันนะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย